เริ่มแรกเลยนะคาใจมากทำไมเล่มนี้ปกถึงมีสองคนเขาเป็นคนเดียวกันไหมหรือเขาเป็นฝาแฝดกันทำไมเขาถึงต้องขึ้นสองคนถ้าจะบอกว่าอ๋อก็อาวุธเขามีสองชิ้นฉู่หว่านหนิงมีเทพสัตตาสามชิ้นเทียนเว่นได้ซีนอยู่แค่คนเดียวเลยจ้ะ ทำไมถึงแบบทำไมถึงต้องมีสองคนแล้วยิ่งในเล่มเนี่ยเขาบอกว่าเจอครั้งหนึ่งเหมือนบุรุษเจ้าสำราญเจออีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนบุรุษผู้เคร่งขรึมฉันก็เลยมีความแบบสงสัยและที่สงสัยมากกว่านั้นก็คืออะไรคือการแตะปากแล้วบอกว่าเซียเหมิงร้อนแรงมากแล้วก็ขึ้นมาหนีไปเลยคนขี้เผือกอย่างฉันมันก็แบบคาใจกลับมาก้อนกลับมาขยายก้อนอะไรก้อนอะไรคือ อะไรคือร้อนแรงก้อน แล้วก็สำหรับเล่มนี้เนี่ยนะ คือค่อนข้างปวดกระบาลพอสมควรมันมีความอึดอัดเออรู้สึกว่าอ่านเล่มนี้แล้วอึดอัดมากเพราะว่าเหมือนกับเรื่องทุกอย่างอ่ะมันกำลังบีบ ไปถึงอดีตของโม่หลานเว้ยแกเหมือนกับโม่หลานเนี่ยมันเริ่มเข้าใกล้ของคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องของทุกอย่างแล้วมันก็เลยเหมือนแบบลังเลว่าจะสารภาพกับอาจารย์ดีไหมถึงถึงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นว่าเออตัวเองเนี่ยกลับมาเกิดใหม่นะหรืออะไรประมาณนี้หรือจะไม่บอกหรือจะบอกดีอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ซีนเนี้ยกำลังบีบคั้นมากๆฉันก็เชียร์ว่าเฮ้ยบอกไปเลยยังไงอาจารย์ก็เข้าใจ แกขนาดแกเลวขนาดนั้นชาติที่แล้วแกทำกับเขาขนาดนั้นเขายังให้อภัยแกได้เลยแล้วชาตินี้แกกลับมาเกิดใหม่แกพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแกพยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างทำไมเขาจะไม่เข้าใจและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าอาจารย์รู้จากปากโม่หลานเองอะมันจะดีกว่าการไปรู้กับคนอื่นรู้จากคนอื่นหรือรู้พร้อมคนอื่นนะมึงกูก็เลยรู้สึกว่าบอกไปเลยแต่เราอะมองด้วยฟิลเตอร์ของคนอ่านที่รู้ว่ายังไงสุดท้ายเขาก็คู่กันแต่โม่หลานมันไม่รู้ไงมึงคือมันก็กลัวว่าแบบทุกอย่างที่กำลังดีอยู่ตอนนี้มันจะสลายหายไปมันจะเหมือนกับแบบมึงกำลังก่อไอเนี่ยไอเรียงหนังสืออะแล้วอยู่ๆแม่งมีคนมาแบบจิ้มจึ๊กนึงแล้วก็พังหมดอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเป็นอย่างนั้นไปในขณะที่ฉันก็แบบ เฮ้ยจะยังไงยังไงจะสารภาพไหมอ้าวโบบากันเฉยงงแล้วพอจะโบบากันสุดทางเสียเหมิงมัมมี่รักหนูแต่หนูไม่ควรมาเวลานี้ หนูมาเครียดอะไรตอนนี้ก่อนเขาก็เลยไม่ได้กันเลยสารภาพก็ไม่ได้สารภาพได้กันก็ไม่ได้อีกต่างหากโอ้โหคาใจ เราที่น่าหงุดหงิดที่สุดในเล่มนี้ก็คือ มันมีคนตายเว้ย คน คนควรตายไม่ไม่ตายอ่ะไอ ไอคนนั้นน่ะชื่อชื่ออะไรนะห่วงเย่เซี่ยเย่เย่อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ คนตอแหลสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวคือถ้าสู้กับคนที่เก่งกว่าหรืออะไรแบบ ก็ยังสู้ได้แต่คนตอแหลสู้ไม่ไหวจริงๆ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันเลย แต่นี่แอบหงุดหงิดเหมือนกันนะที่เขาเลือกจะเสียสละตัวเองแทนที่จะเอาไอ้หมากตัวนั้นอะ ไปโยนลงสระ เออแต่เขาแบบโดดลงสระไปเองแล้วก็คือ แล้วยังไงแล้วคนที่อยู่ข้างหลังคืออะไรแล้วหมาจะทำยังไงโอ้ไม่กอดดีนะหมาไม่ตายไม่งั้นกูร้องไห้จริงๆด้วย